ครัวคุณต๋อย ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับ นี่คือรายการครัวคุณต๋อยนะครับและช่วงนี้เป็นการสอนทำอาชีพ
ครับ
สิ่งที่ท่านผู้ชมจะได้เห็นในวันนี้ผมพูดต่อหน้าท่านผู้ชมเลยและพูดต่อหน้าทุกๆคนเลยนะครับว่าผมไม่มีส่วนได้เสียอะไรทั้งสิ้นไม่ได้รับโปรโมทไม่ได้รับจ้างและไม่ได้ตังค์แม้แต่สลึงจากเจ้านี้นอกจากไม่ได้แล้วยังต้องจ่ายตังค์เขาด้วยนะครับ
ครับ
เรียนนิดนึงก่อนผมไปเห็นกล้วยเจ้านี้ขึ้นมาเขาเรียกว่ากล้วย110 วันกล้วยชนิดนี้มันเป็นกล้วยเขาเรียกว่ากล้วยตากธรรมดาอย่างที่เรารู้จักนะที่เราเคยกินกันมาตั้งแต่เด็กแต่มันเป็นวิธีการทำงานให้เกิดมูลค่าเพิ่ม
กล้วยตาก
มูลค่าเพิ่มที่ว่าคือเรากินกล้วยตากเราเห็นตากกันอยู่ลักษณะนี้อย่างนี้แต่ว่าที่นี่ไม่ใช่ที่นี่ทำกล้วยตากเสร็จเรียบร้อยแล้วใส่บรรจุภัณฑ์นี่1ลูกนะครับ1ลูกของกล้วยที่ตากและกล้วย110 วันมันเป็นอย่างไรและการทำงานที่จะทำให้ท่านไม่ว่าอยู่ส่วนไหนของประเทศท่านจะทำงานให้หมู่บ้านท่าน ให้อำเภอท่านให้ตำบลท่านให้จังหวัดท่านที่มีมูลค่าที่ดีเขาจะมาสอน
ครับ
เขาจะมาบอกวิธีการเขาน่ารักมากๆกล้วยตากของเขาเป็นกล้วยตากพลังงานแสงอาทิตย์
ครับ
เขาเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดจิราพรฟู้ด เขาทำได้อย่างไรวันนี้เขาจะบอกวิธีการทั้งหมดขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณจิราพรพงษ์รุจิกรพันธ์จาก จิราพรฟู้ดกล้วยตากพลังงานแสงอาทิตย์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณจิราพรสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณจิราพรอยู่ใน business นี้มานานกี่ปีละ
20 กว่าปีแล้วค่ะ
20 กว่าปีคุณจบอะไรมาเรียนมา
จบ
จริง
ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส ค่ะ
ปวสเท่านั้น
จบปวส
เป็นคนที่ไหน
ครับ
ค่ะ
เป็นคนที่ไหน
คนอำเภอบางกระทุ่มค่ะ จังหวัดพิษณุโลก
เขาเป็นคนพิษณุโลกโดยกำเนิดอยู่แล้ว
อืม
ค่ะ
ครับ
แล้วพิษณุโลกเนี่ยเรื่องกล้วยเนี่ยเก่งพอสมควรอยู่แล้ว
โอ้
เก่งมากค่ะของ
เก่งมากไม่ยอมพอสมควรเลยนะฮะเก่งมาก
ไม่
ไม่ยอมไม่ยอมฮะเรื่องกล้วย
ยอมด้วยไม่ยอม
ถึงว่าแกทำอาหารเมนูนี้แกทำขนมแบบนี้เก่งที่สุดเพราะว่าเลยพิษณุโลกไปก็เป็นตากเพราะฉะนั้นกล้วยตากถูกต้องแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
โอ้โห
พี่ผมอยู่ข้างพี่
แหม ปูตั้งนานนะฮะไม่เกี่ยวกันเลยนะฮะปูนานมากแต่ว่าจริงๆแล้วที่พิษณุโลกเนี่ยอยู่อำเภออะไร
จริงเหรอ
อยู่อำเภอบางกระทุ่มค่ะ
บางกระทุ่มเก่งทางด้านปลูกกล้วยอยู่แล้ว
บางกระทุ่ม
ปลูกกล้วยตากกล้วยค่ะ อำเภอบางกระทุ่มของเราเนี่ยต้องบอกว่าเก่งที่สุดในประเทศไทยค่ะ
นี่
โอ้โห
ไม่ยอมนะฮะไม่ยอมแต่ทีนี้ถ้าเก่งแบบเดิมๆโบราณท่านก็จะได้กล้วยตากแบบเดิมๆโบราณ
ครับ
แต่ผู้หญิงคนนี้ไม่ยอมผู้หญิงคนนี้บอกว่าทำงานต้องเพิ่มมูลค่าของสินค้าให้ได้จึงคิดวิธีการทำบรรจุภัณฑ์และคิดวิธีการว่าจะทำยังไงให้กล้วยตากมันอร่อยที่สุดมันต้อง110 วันเราจะชมไปพร้อมๆกันเลยท่านผู้ชมไม่ว่าอยู่ที่ไหนในส่วนไหนของประเทศ
ครับ
จะได้ไอเดียไป
ครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นก่อนเลยกล้วยเราใช้กล้วยพันธุ์อะไร
กล้วยพันธุ์น้ำว้าค่ะ กล้วยน้ำว้าพันธุ์มะลิอ่องค่ะ
มาเลย
ชมครับท่านผู้ชมครับที่นี่คือที่โรงงานของเขาที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับใช้พื้นที่เฉพาะส่วนแปลงที่เราไปดูกันนะที่เราดูกันวันนั้นนะ10
มา
ไร่
ครับ
นะฮะเฉพาะแปลงนั้นนี่อะไรครับที่เห็นเนี่ย
อันนี้เป็นต้นปอเทืองค่ะ
ปอเทืองที่เราปลูกไว้ด้วย
ปลูกไว้เพื่อบำรุงดินค่ะ
บำรุงดิน
ในสำหรับแปลงกล้วยที่จะเริ่มปลูกใหม่ค่ะ
อ๋อ
นี่เห็นไหมฮะเขาต้องปลูกปอเทืองก่อน
เป็น ค่ะ
แล้วถึงจะมาปลูกกล้วยกล้วยที่เห็นนี่คือกล้วยน้ำว้าพันธุ์
ใช่ค่ะ มะลิอ่องค่ะ
มะลิอ่องซึ่งเราปลูกไว้ท่านผู้ชมจะเห็นเบอร์ด้วย
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
นี่ครับเขารู้ว่าตัดได้แล้ว
ใช่ค่ะ
กล้วยที่ว่าท่านผู้ชมครับคำว่า110 วันช่วยอธิบายนิดว่ามันนับจากวันอะไร
นับจากวันที่เราตัดปีค่ะ
ตัดปลี
ค่ะ แล้วก็รอให้อายุครบ110วัน
หมายความว่าพอกล้วยมันยาวๆๆออกมา
ค่ะจนออก
จน เราพอใจแล้วเราตัดปลีทิ้งปั๊บ
ใช่ค่ะ
เราเริ่มนับ1วันนั้น
ค่ะ
เขาจะเรียกว่าวันที่1ท่านผู้ชมฟังดีๆนะนั่นคือวันที่1พอวันที่1เสร็จนับไป110
ค่ะ
วัน
โอ้โห
ใช่ค่ะ
ค่อยเก็บกล้วย
ใช่
นี่ครับ ในแปลงนี้10 ไร่นะท่านผู้ชมที่ปลูกมากล้วยใช้เวลานานเท่าไหร่กว่าจะเก็บเกี่ยวได้
ใช้เวลาเก็บเกี่ยว สัก
ตั้งแต่เริ่มปลูก
ตั้งแต่เริ่มปลูกใช่ไหมคะอายุปีหนึ่งค่ะ
เป็น
ประมาณปีค่ะ
ปีหนึ่งนะครับ
ครับ
กว่าจะเก็บเกี่ยวได้เมื่อเก็บได้มาทั้งหมดเอามา
ค่ะ ค่ะ อันนี้เขาเรียกวิธีการบ่มค่ะ
บ่
อ๋อบ่มกล้วย
บ่มด้วยผ้ายางค่ะ
มด้วยผ้ายาง
ใช่ค่ะเป็น
เอากล้วยทั้งหมดที่ตัดมาได้110 วันแล้วใส่ผ้ายางคลุมอย่างดี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
บ่มผ้ายางไว้ในโรงอย่างดี
ในโรงค่ะ ตัวนี้จะใช้เวลา 24 ชั่วโมงค่ะ ในการบ่ม
24 ชั่วโมงบ่
บ่มก่อนนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 4 วันค่ะ ก็จะเป็นสุกแบบนี้แหละค่ะ
มที่ว่า24 ชั่วโมง
ค่ะ
แล้วไปเปิดผ้ายางออกแล้วทิ้งไว้อีก
ใช่ออกทิ้งไว้อีก 4 วัน
4 วันมันจะสุกแบบนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
เมื่อสุกเสร็จ
ก็เราก็จะมาปอกค่ะ
มาปอก
ปอก
นี่คือที่โรงงานนะเขาทำแบบโรงงานท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเขาต้องมีสุขอนามัยถูกต้องใส่ถุงมือใส่อะไรเรียบร้อย
สะอาด
นี่โรงงานทั้งหมดเดี๋ยวท่านผู้ชมจะได้เห็นไปพร้อมๆกันว่าอะไรบ้าง
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เมื่อปอกกล้วยเสร็จ
โอ้โห
ก็มาเข้าโรงตากค่ะ
โอ้โหเข้าโรงตาก
ค่ะ
โรงตากเป็นโรงตากพลังงานแสงอาทิตย์
ค่ะ
เพราะว่ามีการปิด
ใช่ค่ะ ตัวนี้ก็จะกันเรื่องฝุ่นแมลงค่ะ แล้วก็ควบคุมอุณหภูมิได้ค่ะ
ฝุ่นแมลงและควบคุมอุณหภูมิได้
ค่ะ
ตากอยู่อย่างนี้นานเท่าไหร่
ตากอย่างนี้อยู่ 3 วันค่ะ
3 วันระหว่างตากต้องหมั่นกลับไหม
ค่ะ หมั่นกลับค่ะ
มันกลับตลอดเวลา
ก็จะเป็นช่วงค่ะ
มัน
วันละครั้งประมาณช่วงเย็นนะคะ
วันละครั้งช่วงเย็นมากลับซะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
3 วันผ่านไป
ค่ะ
จะเป็นอย่างนี้
ใช่ค่ะ
น้ำมันจะ ระเหยออกไป
ใช่ น้ำจากกล้วยก็จะระเหยค่ะ กล้วยก็จะ มาสู่ขั้นตอนการที่ แบนค่ะ แบนเขาเรียกแบนค่ะ
เอาทำ
เขาเรียกทางโน้นเขาเรียกแบนกล้วยนะ
ทับ
<laughs>
ฮะจริงๆก็ทับมันนะฮะ
ใช่ค่ะ
กล้วย
ใช่ค่ะ
เขามีเครื่องมือท่านผู้ชมเขาก็จะเอากล้วยทั้งหมดที่ได้ไปเข้าไปแบนกล้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอาไปทับมันก็จะออกมาเป็นกล้วยแบบนี้
ครับ
ใช่ค่ะ
มันจะออกมาท่านผู้ชมสังเกตไปเรื่อยๆก่อนนะครับ มันจะค่อยๆทำไปเป็นขั้นตอน
ค่ะ
ทุกขั้นตอนต้องระวังดูแลเรื่องความ
สะอาดค่ะ
สะอาดนะครับ
ความสะอาดสำคัญมาก
เสร็จแล้วเอาไป
ไปตากค่ะ
ตากต่ออีก
แบน แบนเสร็จแล้วตาก
ค่ะ
แบนเสร็จตาก
ใหม่
ค่ะ
ต่ออีกนานเท่าไหร่
24 ชั่วโมงค่ะ
24 ชั่วโมง
ค่ะ
นะครับ24 ชั่วโมงนับยันเลยนะครับ1ชั่วโมงถึง24นะครับท่านตากกี่โมงก็นับยันไปเลย
ค่ะ ค่ะ
24 ชั่วโมงเต็มๆ ขั้นตอนนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยเมื่อเอาไปตากต้องหมั่นกลับไหมขั้นตอนนี้หรือไม่ต้อง
ไม่ต้องละค่ะ
ไม่ต้องแล้ว
ค่ะ
นะครับ24 ชั่วโมงผ่านไปไวเหมือนโกหก
ครับ
ออกมาจะเป็นแบบนี้
ใช่ค่ะตัวนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการคัดแยกค่ะคัดแยกไซส์แล้วก็ตัดแต่งค่ะ
คัดแย กไซส์และตัดแต่งเพราะของเขาขายเป็นน้ำหนักครับท่านผู้ชม
ค่ะ น้ำหนักค่ะ
การตัดแต่งเขาจะต้องตัดแต่งขั้วนี่
ค่ะใช่ค่ะ
พวกไม่สวยพวกนี้ออก
ค่ะต้องออกค่ะ
ตัดหัว
ใบไหนที่ดูแล้วมันมีดำๆมีอะไรทิ้ง
ค่ะ
แล้วก็เอาเข้าสู่เครื่อง
ค่ะตัวนี้ก็จะมีการคัดไซส์ก็คือน้ำหนักเนี่ยต้องไม่ต่ำกว่าลูกหนึ่งต้องไม่ต่ำกว่า20 กรัม
อ๋อเราคัดไซส์ว่าไม่ต่ำกว่า20 กรัม
ค่ะ
แล้วบรรจุภัณฑ์เป็นลูกๆไปเลย
ใช่ค่ะ
เป็นลูกๆไปเลยนี่ครับ นี่ครับเป็นเครื่องบรรจุภัณฑ์
ง่ายต่อการเก็บต่อไป
ถูกต้องนะครับ
เราจะรับประทานทีละหนึ่งลูก
แล้วก็ชั่งน้ำหนัก ขายเป็นกล่อง
ใช่ค่ะ
อย่างที่ผมเห็นเมื่อสักครู่นี้เป็นอันเสร็จสิ้นกล้วยตากพลังงานแสงอาทิตย์ครับ
ค่ะ
คุณโกชอบไหม
ชอบครับ
ครับ
อยากทำไหม
อยากทำครับ
ลงทุนกันไหม
เออ
เอาเตี๋ย
เห็นนะ
เออ
คุณเชื่อไหมเนี่ยเวลาผมพูดกับใครนะเนี่ยเวลาพูดแล้วตาเขาจริงนะฮะนี่ไม่ได้พูดเล่นในรายการถามว่าเอาใช่ไหมเอาสิอาเพราะทุกคนรักธรรมชาติอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ครับ
คุณจิรพรเอาสิ่งดีที่สุดวันนี้มาบอกพวกเรานะครับนี่มันเป็นการเพิ่มมูลค่าสินค้าอย่างมหาศาล
โอ้โหสุดๆ
กล้วยที่ขายนี่นะครับเวลาขายปลีกเนี่ย1ลูกประมาณ
ประมาณ6 บาทค่ะ
6 บาทนะครับเนี่ย
ใบเดียว
ใบเดียวเนี่ยครับไปสู่เมืองนอกไปสู่ที่ต่างๆได้ทั่วโลก
ครับ
ใช่ค่ะ
โตเกียวมีโตเกียวบานาน่า
ครับ
โอซาก้ามีโอซาก้าบานาน่า
ครับ
ครับ
ประเทศไทยเราก็มีไทยแลนด์บานาน่า
ใช่
ครับ
ผมไม่ได้พูดเล่นนะครับมันเป็นอะไรที่เท่มากๆ
ถูกต้อง
เดี๋ยวผมเปิดให้ดูข้างใน
ค่ะ
อืม
คุณผู้ชมจะได้เห็นโทษนะครับ คือเรามักจะชื่นชมต่างชาติอยู่เสมอนะแต่วันนี้คือพอเห็นแบบนี้ฮะคุณผู้ชมครับดูดิ
ครับ
แพคเกจจิ้งมาอย่างนี้เลยปึ๊บปึ๊บ
อืมอืม
และรสชาติคุณอ้อต้องบอกรสชาติ รสชาติ เป็นไงครับคุณณวัฒน์
คือ มันไม่ได้หวานแหลมเลยนะคุณผู้ชมครับแล้วมันนวลนวลนุ่มอยู่ในปากกล้วยไม่เหลือน้ำแฉะข้างในแล้วมันหอมขึ้นจมูกมาก
เรื่องความหวานเนี่ยต้องยกให้กับกล้วยและพันธุ์ของเขา
โอ้โหเด็ดมาก
ใช่
แล้วก็การตากที่พอดีแต่สิ่งที่อยากจะนำเสนอก็คือ กลิ่นของมันจะไม่มีกลิ่นอื่นผสมนอกจากกล้วยเนี่ย
ใช่ค่ะ
ดี
สำคัญ
คุณณวัฒน์ได้พูดสิ่งที่สุดยอดมากกล้วยตากใครๆก็รู้ว่าถ้าตากตามธรรมชาติจริงๆโดนฝนนิดนึงโดนละอองนิดนึงก็
กลิ่นหืนเหม็น
เป็นเชื้อราแล้วมีกลิ่นค่ะ
เป็นเชื้อรา
เสียไหม
เสียค่ะ
ทิ้งไหม
ทิ้งค่ะ
เพราะฉะนั้นคนทำกล้วยตากนะจะพบกับความเป็นจริงของชีวิตว่าทิ้งซะอื้อเลย
อร่อยมาก
ทิ้งมาเยอะค่ะ
จึงใช่ไหมครับจึงไม่ค่อยมีการทำอุตสาหกรรมกล้วยตากเพราะว่าตากกันก็ตากกันตามบ้านนะ
ครับ
ใช่ฮะ
เอาไม่กี่หวี10หวี5หวี100หวีก็แล้วแต่ แต่เดี๋ยวมันเสีย
สุขลักษณะไม่พอ
แต่อันนี้มันเพละ
ครับ
อันนี้มันเพละทั้งกลิ่นทั้ง รสชาติ
อืม
มันเนียนจริงๆไม่ได้เติมความหวานอะไรเลย
ใช่ค่ะเป็นกล้วย 100%ค่ะ
มันเป็นเอง ตามธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
แล้วผมขอย้ำอีกนิดหนึ่งว่าจำนวนวันที่แกบอกเป็นจำนวนวันที่เหมาะสมที่สุด
เออ เออ
ไม่แข็งและไม่เละกำลังหนึบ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 ครับ
ใช่
ผมไม่สามารถที่จะย้อนซ้ำพูดทั้งหมดได้แต่กระบวนการท่านผู้ชมคงเห็นแล้ว
ฮะ
และถ้ามีปัญหาอะไรถ้าอยากจะทำจริงๆผู้หญิงคนนี้
ครับ
พร้อมจะให้ไอเดีย
ค่ะ
เขาดีมากๆเลยนะท่านผู้ชมปกติคนก็ทำอุตสาหกรรมคนก็ทำงานอย่างนี้เขาไม่มาบอกหรอก
ครับ
เขามาบอกผมไม่หลอกเขามา ผมไม่หลอกเขามาบอกว่า
<laughs>
มันยังมีคนอีกเยอะแยะในประเทศนี้
สุดยอด
ที่ต้องการโอกาส
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
ที่ต้องการโอกาสและต้องการสร้างความเจริญให้กับครอบครัวให้กับตำบลให้กับอำเภอให้กับจังหวัดของตัวเอง
ครับ ครับ
ถ้าทำได้คุณปรึกษาเธอผมขอเสียงปรบมือดังๆให้เธอดิคุณจิราพร คงรุจิกรพันธ์ คนพิษณุโลกโดยกำเนิด กล้วยที่ไหน อร่อยที่สุดในโลกครับ
กล้วยอำเภอบางกระทุ่มค่ะ
ว้าย
ไม่ได้บอกจังหวัดเน้นอำเภอเลยนะ
อำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
บางกระทุ่มพิษณุโลกนะฮะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับนี่คือสุดยอดของสุดยอดลองดูนะครับลองดูว่ามันจะเป็นโอกาสของท่านหรือเปล่าลองดูผมเชื่อว่ามันเป็นฮะผมเชื่อมันเป็นเอ๊ะถ้าเกิดเราทำไอ้กล้วยน้ำว้าได้เราจะทำกล้วยอย่างอื่นได้บ้างไหมพวกอย่างเงี้ยอยากรู้อะ
ครับ ผมอยากทำขนุนเฮ้
ได้ค่ะเพราะว่า
ที่ราชบุรีมีขนุนเยอะ
มีผู้ประกอบการหลายท่านก็ดัดแปลงคือแต่ละจังหวัด
อืม อืมอืม
อืม
มีวัตถุดิบอะไรก็ตอนนี้มันค่อนข้างหลากหลายอะค่ะ
อ๋อ
อืม
ค่ะ
อืมผมนึกออกแล้ว
อะไรครับ
อาอยากทำอะไรครับ
อะไร
ลงทุนกับผม
เอ้ย
สองคน
อะไรสักอย่างอะไรครับ
อะไรอ่ะ
แมงกุจี
โอ้
ทำไมอ่ะ
ว่าแล้ว
คุณผู้ชมเอาวันนี้เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน
ผมนึกว่า
ว่าเอา แมง
จะเอาภูเขาที่เชียงราย
ผมจะ ทำแมงกุจีอ่ะกระป๋องอ่ะ
อ๋อ
ไม่
ฮะไม่ไหวอ่ะ
เอาแค่นี้ก่อน
เอาแค่นี้ก่อน
เอากล้วยอะ
ท่านผู้ชมครับงั้นวันนี้เราทั้งหมดลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากๆครับดีมากครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะแสดงวิธีการผ่าแตงโมที่น่ากินอีกแบบหนึ่งนี่ครับมันจะออกมาเป็นอย่างนี้เลยครับท่านผู้ชมแต่นี้ดู
หนึ่งนะครับ ครับ ทีนี้เวลาจะรับประทานก็ไม่ต้องปอกเปลือกไม่ต้องทำอะไรครับนี่ท่านผู้ชมดูนี่นี่
ครับ นี่ครับ
นี่มันจะสวยครับ
คนบ้าอะไรหยิบแต่เม็ด
กินแตะเม็ด
ขนมจีนซาวน้ำครับ
ค่ะ
อร่อยมาก มันได้เปรี้ยวหวานเค็ม
มันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆ
ได้ครบเลย ถือว่า perfect ความอร่อยของมันนะฮะ ก็ไม่รู้จะอธิบายไง แต่ถ้าคนที่เคยทานแล้วก็จะรู้ว่ามันอร่อยขนาดไหนอย่างไร สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
มากกว่า
ครับ
Hello YouTube
ครับผม ฮะ
สวัสดีครับ
ไฮ
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
YouTube
ครับผม
ครับ
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับนอกนั้น
อ๋อไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย
ด้วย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 
แหมก็ด้วยกันหมด
อย่าลืมอย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
ไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับติดตามเราได้ทาง
ครับ
YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากดูครับผมหนึ่งสองสาม
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่
นี่ออกมาแล้ว
BornTvOfficial นะครับฝาก Subscribe ด้วยนะครับ
เอา
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
กลับมาโดนมา
สับตะไคร้เหรอ
ครับ
เลย
สับตะไคร้
ไม่ใช่
Subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
ตามกันแล้วกัน